สวัสดีค่ะอยู่กับโจค่ะมิสเตอร์เอ็มพีค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ SuperPro นะครับ
วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมกับตัว Attrage นะคะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะ กับ Smart CVT นั่นเองค่ะ
วันนี้มาเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 584,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ว้าว สวยๆ ออปชั่นดีนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นสุดคุ้ม อันนี้ลูกค้าเลือกใช้เงินรับรถอยู่ที่ 74,000 บาทค่ะ
โอ้โห 74,000 นะครับ แสดงว่าค่างวดนี้ชิวๆแน่นอนนะครับ
ใช่เลยค่ะกับผ่อนสบายๆ
ตัวนี้
เพียง 6,733 บาทเท่านั้นนะคะ
โอ้โห 6,733 บาท และแค่ส่งแค่ 7 ปีเนาะ 84 เดือนเท่านั้นเองนะครับ
ใช่แล้วกับดอกเบี้ยสุดคุ้มค่ะ 1.99% ให้ยาวนานถึง 7 ปีเต็มเลยค่ะ
โอ้โหนะครับดอกเบี้ยถือว่าถูกสุดๆเลยนะครับ กับเรทนี้เนาะ
ใช่กับรุ่นท็อปแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังไปกับรถโปรโมชั่นที่เป็นแบบว่าแต่งเต็มด้วยนะคะ
แต่งด้วย
สวยๆ แบบนี้เลย
นี่นะครับ ก็ส่วนที่เอาที่แต่งเพิ่มก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็มีตั้งแต่นี้เลย
ค่ะ กับตัวนี้
ด้านหน้านี้ก็คือตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับ
ใช่ค่ะ กับตัวสเกิร์ตนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นไรเดอร์นะคะ ตัวนี้ด้านหน้าเนี่ยก็จะมี daylight นะคะ ก็จะมีแบบ เป็นสวยๆเนาะประดับให้เข้ากับตัวไฟของรถนะคะ แล้วก็ยังมีการตกแต่งเป็นคลิปสีแดงให้ด้วยค่ะ
สีแดงนี่บอกเลยว่าเดินเส้นไปทั้งคันเลยนะครับ ตั้งแต่หน้าด้านข้างด้านหลังยาวกันไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วตัวนี้จะเป็นเวอร์ V2 เนาะ
V2 แบบนี้นะคะ ด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นท่อเหลี่ยมนะคะ เป็นทรงใบไม้นะคะ
โอ้โหนะครับ มันจะมีแบบกลมด้วยนะ อันนี้เลือกเป็นแบบใบไม้นะครับ ก็แบบเท่ๆสวยๆเลย
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่จบแค่สเกิร์ตนะครับ
ใช่
เพราะเรามีติดสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะครับ ตัวนี้
ใช่ค่ะ ลูกค้าก็เลือกเป็นแบบยกสูงนะคะ ก็จะดูสปอร์ตหน่อยเนาะซึ่งมันก็จะมีแบบเรียบๆก็มีให้เลือกได้นะคะ
ก็คือส่งให้ลูกค้าแล้วก็เลือกเอาแบบที่เราต้องการเท่าที่เราชอบได้เลยนะครับตัวนี้
ใช่ ตามที่ถูกใจ นอกจากนี้เราก็ยังมีฟิล์มรอบคันนะคะ มีกันสาดข้างนะ ฟรีค่าดำเนินการจดทะเบียน แล้วก็ยังมีเสาอากาศครีบฉลามให้ด้วยค่ะ
โอ้โหนะครับ ก็เป็นแบบแนวสปอร์ตเลยนะครับ มากับสีดำนี่บอกเลยว่าเท่สุดๆนะครับ
ใช
และแน่นอน่ครับตัวรถเนาะมันก็เขาเรียกออปชั่นตัวท็อป
ออปชั่นสุดคุ้ม
มันคุ้มสุดอยู่แล้วด้วย
ในราคารถเพียง 584,000 นี้นะคะ ก็จะมีนี่เลยตั้งแต่กระจังหน้านะ ก็จะมีการคลิปแดงตกแต่งมาให้อย่างดีจากโรงงานเลยค่ะ
โอ้โห นี่ก็จะไปธีมเดียวกับตัวสเกิร์ตเลยนะครับ บอกเลยว่าสวยๆเข้ากันเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
รวมถึงไฟหน้านะครับสำหรับรุ่นท็อปนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรใหม่นะ เพราะไฟตัวนี้เป็น LED มาจากโรงงานเลยนะครับนี่
ใช่ค่ะ ก็คือสวยสว่างสดใสนะ แล้วก็ยังมี daylight ให้ด้วย รวมถึงยังมีไฟตัดหมอกนะคะ มาให้เลยนะคะ
โอ้โหนะครับ สวยสว่างสุดๆนะครับ แต่ไฟตัวนี้ต้องบอกอีกนิดนึงว่าพิเศษตรงที่มันสามารถปรับระดับเอาต้องเขาเรียกปรับไฟเปิดปิดอัตโนมัติเองได้ด้วยนะครับ
โอ้เป็นไฟออโต้นั่นเอง ถ้าเข้าในที่มืดเนี่ย ถ้าเราตั้งออโต้ไว้ที่ก้านปัดนะคะ ก็จะติดให้อัตโนมัตินะ แล้วก็ถ้าออกมาเจอที่แสงสว่างเพียงพอเนี่ย ไฟก็จะดับให้อัตโนมัติเลยค่
โอ้โง่ายๆนะครับเวลาใช้งานนะเซตไว้ที่ auto เลยนะครับนี่ไม่ต้องยุ่งกับไฟเลยนะเขาจัดการให้หมดเลยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว สะดวกสบายเลยนะคะ
นี่
ถัดมาเนี่ยก็เป็นล้อนะล้อตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็ก15มาจากโรงงานแล้วนะคะก็คือทั้งสวยงามนะคะเป็นสีแบบปัดเงินขึ้นเงาแบบนี้สวยๆเลยแข็งแรงด้วยนะคะ
นะ ใช่เลยนะครับจะเป็น two-tone มาให้เลยนะครับดำตัดเงินแล้วก็คุณภาพยางที่มาจากโรงงานที่บอกเลยว่าอันนี้อย่างดีเลยนะครับโอ้โห
ใช
สเป่คเยี่ยมไปเลยอ่ะแบบไม่ต้องเปลี่ยนแล้วใช้เซตนี้คุ้มสุดแล้ว
ค่ะ ใช่ส่วนมากก็แบบถ้าลูกค้าแบบเน้นแต่งแค่สเกิร์ตสวยงามแบบนี้ก็เน้นเป็นรุ่นนี้ยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะคะ
ใช่เลยนะครับนอกจากนี้นะครับตัวนี้ก็ยังมีกล้องมองหลังด้วยนะครับที่มาจากโรงงานเลยนะไม่ได้ติดเพิ่มเหมือนกัน
ใช่ก็จะเข้าเกียร์อัตโนมัติก็จะขึ้นภาพที่จอที่มากับตัวรถอยู่แล้วด้วยเลยนะคะ
นะครับ โอ้โหนะครับอันนี้แค่สเปคออปชั่นภายนอกนะครับชื่อภายในยังมีอีกด้วยนะครับตัวนี้
ใช่ กับตัวนี้ก็จะเป็นระบบ keyless นะคะก็จะเป็น push start นะมี keyless เนี่ยเปิดประตูได้ง่ายดายด้วยนะคะ
เดินมาใกล้ๆรถนะครับจิ้มเปิดประตูนะครับโอ้โหไม่ต้องหยิบกุญแจออกมาสบายๆอ่ะ
ดูเท่มากๆเลยเข้าไปในรถเนี่ยเหยียบแค่ใส่เหยียบเบรกเท่านั้นแล้วก็กด
เบรก
push start ก็สามารถสตาร์ทรถติดได้ทันทีนะคะ
โอ้โห บอกเลยว่าสะดวกสุดๆนะครับ
รวมไปถึงตัวแอร์นะก็จะเป็นดิจิตอลนะคะสามารถปรับนะคะอุณหภูมิได้เลยตั้ง
นี่
auto ได้ด้วยนะคะ
เซต auto ไปเลยนะครับเหมือนแอร์บ้านนะครับง่ายๆตั้งอุณหภูมิเท่าไหร่เดี๋ยวมันปรับเองเลยนะครับบอกเลยใช้งานง่ายๆเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็รวมถึงจอตัวนี้นะครับที่บอกว่ารองรับกล้องหลังเนาะมีรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะครับ
บลูทูธวิทยุนะคะแบบว่า USB ได้เลยปกติเลยนะคะรวมถึงภายในเนี่ยก็เป็นแบบความหรูหราเนาะก็มาเป็นเบาะหนังนะพร้อมพวงมาลัยหุ้มหนังอย่างดีเลยค่ะ
เป็นเบาะหนังสีดำนะครับคุณภาพก็เกรดดีเลยนะครับนี่ไม่ต้องทำอะไรนะคือสเปคมันแบบเทพเลยอ่ะตัวนี้แล้วยังไม่จบนะเพราะระบบอัจฉริยะยังมาอีกเพียบด้วยอย่างปุ่มที่พวงมาลัยข้างขวาเนี่ยมี
ใช่
Cruise Control ไว้ล็อกความเร็วได้ด้วยนะครับ
ก็คือลดการเมื่อยล้าระหว่างเดินทางไกลนะคะเราก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งด้วยตัวเองด้วยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอีกครับนี่ตัวเขาเรียกตัวชะลอและเตือนการชนด้านหน้าตรงนะครับนี่จะมีเซ็นเซอร์ที่เนี่ยที่ตรงกระจกเนี่ยเนาะมันจับรถข้างหน้านะครับถ้าเจอกันปุ๊บนะครับถ้าเงื่อนไขครบมันทำการชะลอและจะเบรกให้เลยนะครับนี่
ใช่ ใช่แล้วค่ะที่ความเร็วต่ำเนาะแล้วก็รวมถึงการป้องกันการชนกำแพงด้วยถ้าใส่เกียร์ผิดกระทืบคันเร่งด้วยความตกใจอย่างเงี้ยค่ะรถก็จะตัดกำลังเครื่องยนต์ให้อัตโนมัติ4วินาทีนะไม่พุ่งชนแน่นอนนะคะ
โอ้โหยังไม่จบเลยนะครับเพราะตัวนี้กระจกมองหลังนี่มาแบบรถยุโรปเลยนะครับเป็นตัดแสงอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วถ้าใครแบบโหชอบเปิดไฟสูงใส่เราเขาก็ปรับให้ออโต้เลยนะคะเปิดปิดการทำงานได้ด้วยนะแล้วก็บนพวงมาลัยอย่างที่บอกว่าข้างขวาเป็น Cruise Control ข้างซ้ายไม่น้อยหน้านะคะก็มีปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยให้ด้วยค่ะ
โอ้บอกเลยเท่สุดๆนะครับนี่เกียร์ออโต้ก็ CVT นะครับบอกเลยประหยัดสุดๆเครื่องก็แค่
ใช่ประหยัดน้ำมันแล้วก็ change เกียร์เนี่ยไม่มีสะดุดนะคะประหยัดน้ำมันสูงสุด
ใช่เลย
23.3 กิโลลิตรด้วยเครื่อง 1,200 เป็น Eco Car แท้นะคะ 100% เลยค่ะ
นะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มจริงแต่เมื่อกี้ยังไม่จบนะครับเพราะยังมีอย่างนี้ก็คือแพ็กเกจนะครับ service package 5 ปีแสนกิโลนะครับที่มากับรุ่นท็อปสมาร์ท
คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะนอกจากคูปองฟรีค่าแรงแล้วก็ยังมีการฟรีค่า เคมีภัณฑ์และก็อะไรต่างๆในการเข้าเช็คระยะนะคะ
โอ้โห
รวมถึงบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงถึง 5 ปีเต็มนะบางทีแบบเป็นผู้หญิงขับรถคนเดียวเนาะการโทรได้
โอ้โห บอกเลย และ
24 ชั่วโมงในทุกๆปัญหาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบโหสำคัญมากๆเลยค่ะ
อาจจะแบบ วันนั้นอาจจะไปดึกหน่อยเนาะตีหนึ่งตีสองนะครับบางทีโทรหาใครไม่มีคนรับแล้วเนาะแต่โทรตรงนี้มีคนรับอยู่นะครับ24 ชั่วโมง
อืม ใช่แบบ โอ้รถเสียสตาร์ทไม่ติดขึ้นมานะคะโทรได้ตลอด ปลอดภัยอุ่นใจเหมือนแบบมีแฟนคอยดูแล 24 ชั่วโมงเลยโอ้คุ้มค่าใช่เลย
โอ้โห บอกเลยสุดจริงๆนะครับนี่นะครับ
เดี๋ยวคันนี้เราก็แต่งครบเรียบร้อยนะคะลูกค้าก็เตรียมที่จะมารับรถที่โชว์รูมแล้วเราก็จะมีตุ๊กตาน้องหมีเตรียมรอเซอร์ไพรส์ให้นะคะ
มีตุ๊กตาน้องหมีให้เหมือนเดิมเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราพาน้องสุดสวยคันนี้ไปรับลูกค้ากันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ